โอ้ยบอกแล้วว่าจะเป่าลำเพิ่น
ล้ำเลย
ผู้ใดมายืนอยู่นี่ลำเพิ่นทุกคนเลยเนี่ย
โอ้เพิ่นยืนอยู่แต่โค้งๆผมก็เหยียบเนาะ
ที่ไปเหยียบควยมาแดงบ่ถ้าบ่ทวงก็บ่เป็นอย่างเดียว
ให้การก่อนค่อยบอก
รู้แล้วกันมันตายขึ้นแล้ว
เพราะว่าหมดกันมันเม็ด
ไม่มีกันยังอยากมันคืนสิ
เอาเฝ้าหลายประตูรถ
กันเลยนี่ขั้นเบิดขึ้นเลยนี่ มันเป็น
ว่าถ้าบ่ทวงบ่เป็นอย่าง
คือหยังแม่ มันคือมีสาหร่ายมันมีหลายอัน
ผักไก่
แม่บีลงอีกมันเป็นหน่อย
สู้ซี่แหง
หมอนมอสมอสมอสหมอนมอส
บูเก่งๆผู้สาวแม่ แม่บ่กินบ่
อ่ะ
หลังบ่อข้างๆอ่ะลูกข้างๆ อย่าเปิดมันโหก
อยากกระบอกด้วย
จะเปิดรถมันโหก หลังเบาะข้าง เพิ่นว่าแพ้หมอวะ
มีหมอเขาบอกมีหมอให้ติเขาต้องมีหมอ
เออเพิ่นแบบดีเด้เพิ่นก็สิบ่มา
มันเป็นอะไรกันแบบ
หมอ
เขามีมินิมอลอยู่
หมอเทียบ
สวัสดีแน่นอน นี่ครับพี่น้องใครอยากซื้อบัตรไปงาน ไม่น้องที่ขาย 120 บาทเท่านั้นครับ
เช้า
อ๋ออร่อยเศร้าครับ ด้วยว่าพี่อเมริกา
เดี๋ยวนั่นเลย แต่
ซูซี่แฮะ กิน ดมบ่กินได้ไม่ดมอีก กิน ต้องดมก่อน เป็นไง เค็มๆ เปิดมาบอกกัน
เผ็ด เป็นสม
แซ่บ
เอาลูกว่าเข้มๆเผ็ดๆแม่ว่าสม
วันนี้เลิกกี่ดึก วันนี้เลิกจากดึก
ตี 3จ้า
แปดดึก
แต่ดึกว่าได้เก็บห่างเลย
วันนี้เลิกกี่โมงคะ
ดึกดึกแล้วเก็บห่านเจ็ด
ตี 3ก็รู้แม่รู้ก็รู้ประมาณนี้เหรอ
มันจะได้นอน8 ตี 3 8 โมงเช้า
แปดดึก
แปดดึก
เลิก7 โมง
ก็อย่าว่าแปดดึกถอดแต่ปฏิตั้งเวทีมาทันอยู่
กันใช่ งัวหยำ เพิ่นว่าหลัง
ฮะ
จะได้สุดงัวหยำ กันใส่ระหว่างใส่สุดงัวหยำ
เลิกไปไหนแล้ว
ไปบ่จักไปเห็นกันไว้ลงไปทางไหน แตกเลยแล้วพอนอนยังสอบพวกเขาที่
ใส่ สว่างยังสว่างสว่าง สว่างอยู่แค่มึง ใช่ไหม เออมันใส่จริงไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปใส่มาพ่อ
โอ้ยเหยียบ
เจ้าไปใส่มา
ไปเอาแล้วดื้อ
ไอ้การใช้บอกลูกเจ้าไปอาบน้ำเนี่ยลูกน้ำจอยโป่ง
เดียว
เอา
มันอาบน้ำเรื่องเหลืองน้ำเขาหลังขี้นะแม่ น้ำมันเลยเหลือง
ยี่พอเนี่ย
เขาบริอาบได้เขาเอาไว้ล้างขี้
ก็คงไปอาบไปแล้วจังหัวว่าเขาจะมีน้ำมาส่งรอบนี้
พี่น้ำเขาอาบพี่
ไป
มันเอาน้ำ
อันนี้อาบแล้วมันบ่เนี่ย
อาบน้ำแล้วพอหนามมันเหลืองมันหนามข้างหลังขี้ น้ำหาเขาน้ำหลังขี้มีหอดปลาซิวมีหอดแหนมันก็ยังไปอาบอยู่เนาะ
บ่หูเนาะว่าเขาไปหลัดอยู่เนาะไปไปหูกับบ่หูว่าเขาสิมา
เปิดมาในถังเหลืองมาสั่นยังไปอาบปวดปากแปรงฟัน
ไหนเป็นแต่ได้อยากกินน้ำบอก
ไปกันใช่
โอ้ย
ต้องบอกไปเฮ็ดหนา
เจ้าแน่ มันเจ็บเพดานปาก
ขนาดล่างในห้องน้ำมันยังเหลืองตัก
ไปร้านยามา
เนี่ยหนามไปอาบหน่อยถ้าเปียบไป
โอ้ย
มึงบริจิบหรอกแต่ที่หนามึงยิงลักษณะนี้
เรื่องใช้คนจากของแน่
ว่าขอมากระเลิดแล้วเนาะ
นี่น้องมาเลิกแปดดึกเก็บ
ตี 3
แปดดึก
มาครับเลิก
แปดยัง
อยู่ไหมวันนี้
แปดยังลูก
อยู่มือปะ มื่อนี้สิพยายาม อยู่หอนมันเตยล่า
คนมีคนขับรถเลย
มืออื่น
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็น
พี่สน
มันลงทางเด้อเพิ่นมาหอดงาน
พี่เห็นแล้ววนว่าไปขับรถให้พระเอกดังชื่อดัง
เขาบอกว่าไปพัทยาพรุ่งนี้ มื่อนี้สิพยายามอยู่แบบเตยล่านอนรับ
เขาแล้วก็จะขับ
ทุกเทื่อละพ่อ บ่ทันหลายจักเทื่อละ
แม่
ย่ามใด
มื่อนี้สิพยายามแบบว่าบ่นอนไหม
บอกแล้วว่าอย่าเถ่า
เออแต่ไม่เกิดเสมอมึงบ่เท่ากันแล้ว
<laughs>
ผู้บ่เฒ่าแต่ว่ายืนขึ้นยืนขึ้น สแต็กว่าสั่น
ไม่ใช่กระตือดา
หลายคนเด้อ
เอาไม่ได้
อีก
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่า นิดหน่อย บอกเบียร์ไปอาบน้ำหนาเรื่องมันเป็น สวบห่างนะ
แม่แก้ม
กูบอกว่าจะไปอาบน้ำล้างขี้ล้าง
ไปพูดได้ว่า
เปิดมาพี่
เอาละ
ว่าเด็กแม่ขอนับละนับกินมาเป็น
เมลอน
เอายั่วๆมานะบอสตัดไปตัดไปบอสยั่วไปยั่วบอส
ปากแหลม
เห็นบ่ อีเบียร์มันตบได้เด้
ฮะ
เบียร์มันตบได้
เบียร์มันตบได้เลย
บ่แม่นทาแล้วไปทาคน
ฮะ ตบตบตบยังไง
ตัวเมียกว่ากันได้
ทาพี่เบียร์แล้วไป
ทายเบียร์ตัวเมียก่อน
ทาพี่เบียร์แล้วไปทากวนกวนเขา
เอาไหมกวนไหม
ตามก็กลัว
กวนกวน เอาเย่แหลมบ้างสันเย่แหลมบ้าง
เด้มันเป็นของยี่แหลมเด้
ต้องไปเต้นแบบนี้
จะให้ ยั่วๆจะให้ยังกรอบเปรี้ยวๆสิ
อย่าเปรี้ยวไปสอบทานลำไย
ยังแบบ เก็บปากไม่เองเลย
อุ้ย จอติดแล้ว
ย่อยเบิ่งเนี้ย
อุ้งอิง
แบบไหนวะ
อุ้งอิงจอติดแล้วอ่ะ
เป็นย่อยๆเบิ่งเนี้ย
จอติดแล้ว มาเบิ่ง ปกติ2 ทุ่มมันติดเลยมาเบิ่ง ได้เห็นว่า เด็กข้าวมวนแล้วมั้ง แล้วเหรอไม่ที่
เอากันนะ
เออได้แล้วเหรอ เอา
เออกินกันได้อยู่เด้